สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้น aav นะครับ ราคาณตอนนี้น่าสนใจหรือไม่น่าสนใจนะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้น aav นะครับ หรือว่าบริษัทเอเชียเอวิเอชั่นจำกัดมหาชนนั่นเองนะครับ ซึ่งธุรกิจหลักของเขาก็จะทำเกี่ยวกับสายการบินนะครับ การบินแอร์เอเชียนั่นเองนะที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับ ด้วยความที่ช่วงนี้นะครับ ก็มีข่าวว่าจะมีการเปิดประเทศเนาะมันก็จะส่งผลต่อหุ้นในกลุ่มเปิดเมืองนะครับ หุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวอะไรแบบนี้ ซึ่งหุ้น aav เนี่ยเขาก็น่าจะได้รับประโยชน์ตรงนี้ด้วยนะครับ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้ราคาของหุ้น aav ก็มีการปรับตัวขึ้นมาด้วยนะครับ ซึ่งเรามาดูกันดีกว่าว่าราคาณตอนนี้เนี่ยน่าสนใจหรือไม่น่าสนใจนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูกันก่อนว่าหุ้น aav นะครับเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรนะครับ ซึ่งเขาก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับการลงทุนในการเข้าไปถือหุ้นนะครับ บริษัทอื่น ก็คือ aav เนี่ยก็จะทำตัวเป็น holding นะครับ แต่ว่าเขาไปลงทุนถือหุ้นในบริษัทไทยแอร์เอเชียจำกัดนะครับ ซึ่งก็เป็นผู้ถือหุ้นแต่เพียงผู้เดียวด้วยอะไรแบบนี้นะครับ ก็เราก็เลยจะรู้จักว่าหุ้น aav เนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็น Air Asia นั่นเองนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ซึ่ง aav เนี่ยก็มีแผนที่จะเอาบริษัทลูกนะครับ เข้ามาในตลาดแล้วก็จะดึงตัวเขาเองเนี่ยออกไปอยู่นอกตลาดนะครับนะตัวนี้ก็คือเป็นข่าวซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ได้เข้าไปติดตามอะไรนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการนะครับ ในครึ่งปี 64 เราก็จะพบว่าตัวบริษัทเนี่ยก็ขาดทุนนะครับ ซึ่งขาดทุนสุทธิอยู่ที่ 3,556.46 ล้านบาท คิดเป็นขาดทุนต่อหุ้นนะครับ ก็คือ 73 สตางค์ต่อหุ้นนะครับสำหรับหุ้น aav นะในครึ่งปี 64 ซึ่งถ้าเราย้อนกลับมาดูนะครับ เราก็จะเห็นว่าตัวบริษัทก็ขาดทุนมาตั้งแต่ปี 62 แล้วนะครับ แล้วก็ขาดทุนมาเรื่อยๆเนาะ มาเจอในเรื่องของโควิด -19 เข้าไปก็เลยขาดทุนเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินนะครับ ล่าสุดเนี่ยตัวบริษัทก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ 64,601.33 ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับอยู่ที่ 53,509.57 ล้านบาท ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับอยู่ที่ 59.60 ล้านบาท ในส่วนของหนี้สินของตัวบริษัทนะครับเราก็จะพบว่า หนี้สินของตัวบริษัทเนี่ยมันก็จะมีทั้งหนี้สินหมุนเวียนแล้วก็หนี้สินไม่หมุนเวียนนะครับที่เยอะพอกันเลยนะครับแต่โดยภาพรวมก็ถือว่าหนี้สินของตัวบริษัทก็ค่อนข้างสูงเนาะเมื่อนำมาคิดเป็นค่า DE เนี่ยอยู่ที่ระดับ 4.82 เท่านะครับ ก็ตัวบริษัทก็แบกรับหนี้เอาไว้เยอะพอสมควร เข้าใจว่าข่าวที่เขาจะเอาตัว หุ้นของแอร์เอเชียเข้ามาแทนหุ้นหลักตัวนี้นะครับเหมือนว่าจะเป็นการ ปรับโครงสร้างหนี้อะไรพวกนี้ด้วยนะครับซึ่งอันนี้ถ้าใครที่สนใจหุ้นตัวนี้ก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีละกันนะครับผมต่อมานะครับถ้าเรามาดูในส่วนของ performance การปรับตัวของราคาของหุ้น aav นะครับย้อนหลัง 5 ปีกลับไปเนี่ยเราจะเห็นนะครับการปรับตัวของราคาของหุ้น aav ก็ต่ำกว่าตลาดและก็ต่ำกว่ากลุ่มด้วยนะครับซึ่งอันนี้อาจจะเกิดจากการที่ว่าตัวบริษัทก็เริ่มที่จะมีกำไรลดลงนะครับแล้วสุดท้ายก็คือขาดทุนมาเรื่อยๆเนาะมันก็เลยทำให้ราคาของหุ้น aav นั้นปรับตัวลงมานั่นเองนะครับโดยในปัจจุบันนะครับราคาของหุ้น aav เนี่ยอยู่ที่ 2.98 บาทต่อหุ้นนะครับค่า PE เนี่ยวัดไม่ได้นะครับแต่ว่าค่า PBV เนี่ยอยู่ที่ 1.34 เท่านะครับ ตัวบริษัทก็ยังไม่ได้มีการจ่ายปันผลออกมาด้วยนะครับเพราะว่าด้วยความที่ตัวบริษัทก็ขาดทุนนะครับในส่วนของกำไรสะสมของตัวบริษัทเนี่ยก็มีนะครับแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะลดลงนะครับลดลงน่าจะเกือบทุกๆปีเลยเนาะ โดยล่าสุดเนี่ยเขามีกำไรสะสมอยู่ที่ 7,829.20 ล้านบาทนะครับ ก็ถือว่าตัวบริษัทก็ยังมีกำไรสะสมอยู่นะครับ ทีนี้ในส่วนของแนวโน้มทิศทางราคาในกราฟเทคนิคนะครับแล้วก็จะเห็นว่าแนวโน้มราคาณตอนนี้ของหุ้น aav นะครับก็เป็นแนวโน้มของการเป็นขาขึ้น ด้วยความที่แท่งราคานะครับก็ขึ้นมายืนเหนือทุกเส้น MA เลยนะครับโดยเฉพาะเส้น MA 200 วันนะครับแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจุดต่ำสุดของหุ้น aav นะครับของราคาของเขาเนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็จุดสูงสุดก็มีการทำจุดสูงสุดใหม่นะครับหรือว่า New High มันก็เป็นการ การันตีนะครับถึงการเป็นขาขึ้นของราคาของหุ้น aav ที่ ค่อนข้างแข็งแกร่งนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราตี trend line เข้าไปตามภาพนี้นะครับมันก็จะมีเส้นสีแดง2เส้น เราก็จะพบว่าตอนนี้นะครับราคาก็มีการปรับตัวขึ้นมาใกล้ๆกับแนวต้านตรง trend line ตามที่ผมตีเอาไว้แล้วนะครับประกอบกับในส่วนของเส้น RSI เนี่ยก็เข้าใกล้กับโซน overbought เต็มทีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่ราคาจะมีการปรับตัวขึ้นไปทดสอบตรง trend line ที่เป็นแนวต้านตรงนี้นะครับประมาณ 3.40 บาทนี่แหละนะครับแล้วก็อาจจะมีการย่อลงมานะครับเพราะว่าเส้น RSI ก็บ่งบอกแล้วว่าณตอนนี้มันมีการซื้อขึ้นมาค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเป็นไปตามนี้ผมก็เลยมองว่าแนวรับที่น่าสนใจนะครับก็จะอยู่ตรงบริเวณเส้น MA 200 วัน ซึ่งผมมองเอาไว้ก็น่าจะอยู่ตรงบริเวณประมาณสัก2.80 บาท นะครับอะไรแบบนี้แต่อย่างไรก็ดีก็คือต้องพยายามอยู่ในส่วนของเส้น MA 200 วันนะครับ ถ้าเกิดว่ามันลงมาสัมผัสตรงบริเวณเส้น MA 200 วันเนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวรับที่น่าสนใจแล้วกันราคาตรงบริเวณนั้นนะครับถ้าคาดเดาเอาไว้ก็ประมาณ2.80 บาทอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับโดยภาพรวมนะครับถ้าเรามองกันในเรื่องของพื้นฐานเนี่ยอาจจะมองว่าตัวบริษัทก็ยังมีความเสี่ยงในเรื่องของหนี้สินของตัวบริษัทนะครับแล้วก็ในส่วนของผลประกอบการของตัวบริษัทด้วยนะครับแต่ว่ามันก็จะมีในเรื่องของการเปิดประเทศอะไรแบบนี้นะครับการที่นักท่องเที่ยวเข้ามาการเดินทางที่ปกติอะไรแบบนี้ก็อาจจะทำให้รายได้ของตัวบริษัทนั้นเพิ่มขึ้นก็ได้อะไรแบบนี้นะครับซึ่งถ้ามองกันที่ราคาณตอนนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะถือว่าราคาค่อนข้าง ถูกพอสมควรนะครับถ้ามองกันในระยะยาวแล้วก็มันจะมีในเรื่องของข่าวที่ผมบอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับถึง การเปลี่ยนเหมือนการเขาเรียกการสวอปหุ้นนะครับซึ่งอันนี้ก็อาจจะมีผลทำให้ราคาของหุ้นในอนาคตเนี่ยอาจจะปรับตัวขึ้นก็ได้นะครับซึ่งมันก็ไม่แน่นอนเหมือนกันเนาะอันนี้ ในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือราคามันก็ขึ้นมา ค่อนข้างสูงพอสมควรแล้วนะครับอาจจะมีการปรับตัวขึ้นไปได้อีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็อาจจะมีการย่อลงมาจังหวะที่ย่อลงมาอาจจะเป็นจังหวะในการเข้าไปสะสมก็ได้นะครับซึ่งอันนี้มันก็แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ดีการลงทุนทุกๆการลงทุนมันก็มีความเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าช่วงนี้อาจจะเป็นเทรนด์ของหุ้นในกลุ่มเปิดเมืองหรือเทรนด์ของหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่า ก่อนที่มันจะมีเทรนด์ขึ้นมาคือมันก็ปรับตัวขึ้นมาเยอะพอสมควรแล้วมันอาจจะมีแรงที่ขายออกมาก็ได้อะไรแบบนี้ก็ต้องมาดูถึงความเสี่ยงตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ